อันนี้ถ่าย MV นะ เดี๋ยว ถ่าย MV
ใครเป็นตากล้องพี่โยครับ พี่โย
ใช่น่าจะใช่เดี๋ยวใส่
ได้
เตรียมงานถ่าย MV นะครับ
มา มานี่เลย มานี่กัน
เดี๋ยวซูมมันจะไม่เห็น
มานี่มานี่มานี่ คนแก่ไม่ต้องมาตายหาไม่ต้องมาคนแก่
เห็นไหมมากันหลายคน
คนแก่ไม่ต้องเลย20 นาทีตายหานะ
พี่นัทบิดหัวกล้องให้หน่อย
นี่แบ่งที่กัน
ค่อยๆบิด
คือ
บิดดิ อีกโหแรงมีแค่นี้เหรอ
กลัวมันหัก
นี่อาคารแบบอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ใช่อะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
เพลงนรกบนดินเหรอ
นรกบนดิน มันอะไร มันช่างเหี้ยจริงๆ มันนรกบนดิน
ไปเราไปดูกัน
เดินห่างจากบ้านอะเดินสวนไป
นี่อะไรอ่ะ
20 นาทีใครเป็นลมตายหาเผาแม่งเลย
เดินอย่างเงี้ย20 นาทีนะ
มานี่มานี่มานี่เดินสวนไป
มานี่ครึ่งหนึ่งอยู่ทางนู้นครึ่งหนึ่งแล้วก็เดินกันไปนู่นเดินไปนี่
เดินกันไปอ่ะเดินกันไป เดินไปนิดเดียวแล้วก็เดินกลับ
แล้วหันหน้าฝั่งนี้ คนฝั่งนู้นน่ะเดินหันหน้าฝั่งนู้น
ยัง ได้เดินแน่นอน นี่นะ อยู่ห่างแค่ตรงนี้นะประมาณเนี้ย อย่าใกล้เกินเนี่ย
ประมาณนี้
ลองดูภาพได้ไงยอง20 นาทีอ่ะ เดินกลับมานะเดินสวนกันไปกันมาเนี่ย
เงยหน้าบ้างก้มหน้าบ้าง
ก็เอานี้ไปเจอหัวบ้านยังไง
ทำไมแบบดีๆแล้วแบบธรรมชาติแบบหันบ้าง
อย่างเงี้ย
เงยบ้างอะไรบ้างนะ
ซ้ายขวาบ้าง เหมือนปกติตัวเองนะ
ก็ผู้กำกับนะครับผู้กำกับคือแอดโยนะ
เดินกันไปเดินแค่เนี้ย ไปมาไปมาเนี่ย20 นาที
เราไปมาเรามาเขาไป
เบิร์ดอยู่ตรงไหน เบิร์ดอยู่มุมซ้ายเลยนะ แผนกล้องไปไม่เห็นนะครับ
ไอ้พวกยูทูบเบอร์เหี้ยถ่ายคลิป
ด่าใคร ด่าใคร
มาเหมือนเดินตลาดนัดอะนะ
อย่าใคร
ห้ามเข้าใกล้นะ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
แกไปเข้าร่มทำไม
ไม่ อย่าดูซุปเปอร์เดี๋ยวตบปากแตก
เอาพร้อมยัง โยโย่ต้องบัง
แม่เข้าลม
แง่ใจสูงอย่าเข้าใกล้นะ
สักครู่นะครับ